มันจะเป็นการสั่งการจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้ยังไงคะป้า การสั่งการในระบบการบริหารทุกๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หจก. หรือบริษัทใหญ่โต เขาก็สั่งจากข้างบนลงข้างล่างค่ะ อันนี้คือโปรโตคอลที่ง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้สมองอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องเรียนจบสูงแบบป้าแบบคุณช่อก็ได้ค่ะ และช่วยเอาปากกากับสมุดมาจดค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเราถึงต้องขอบคุณรัฐบาลและขอบคุณผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นลำดับขั้นลงมาแบบนี้ เพราะอะไร เพราะระบอบปกครองในประเทศไทยนะคะ อำนาจอธิปไตยมีสามอำนาจ อำนาจนิติบัญญัติคือ สส สว อำนาจตุลาการคือศาล อำนาจฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี สามอำนาจนี้นะคะ กองทัพ ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ สามกองทัพนี้เป็นหน่วยงานของรัฐที่อยู่ในฝ่ายบริหารสังกัดกระทรวงกลาโหมค่ะ กระทรวงกลาโหมคืออะไร กระทรวงกลาโหมคือกระทรวงของฝ่ายบริหารค่ะ ฝ่ายบริหารคือใครคะ ใครใหญ่ที่สุดในฝ่ายบริหารคะ นายกรัฐมนตรีค่ะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือท่านภูมิธรรม เป็นผู้บังคับบัญชาทางนโยบายของฝ่ายกองทัพค่ะ ส่วนผู้บัญชาการทหารเหล่าทัพต่างๆ ขึ้นตรงกับผู้บัญชาการสูงสุดของเหล่านั้นๆ แต่ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ เข้าใจไหมคะ หมายความว่าการปฏิบัติการใดๆ ของฝ่ายทหาร ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือใดๆ นั่นหมายความว่าเขาต้องได้ไฟเขียวมาจากข้างบนแล้ว นายกรัฐมนตรีของไทยกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ใครๆ ก็แล้วแต่ เขามีการคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะสรุปแบบนี้ เขาจะจบแบบนี้ เขายอมรับเงื่อนไขแบบนี้ ถึงมีการสั่งการลงมาให้ไปเจรจา ถูกต้องไหม การสั่งการ การบริหารมันต้องบริหารจากข้างบนลงข้างล่าง ถ้าผู้บริหารไม่สั่ง ผู้บริหารไม่รับรู้หรือไฟเขียวให้ พนักงานจะกล้าไปรับข้อเสนอใดๆ กับลูกค้าไหมคะ ไปรับมาแล้วใครรับผิดชอบคะ ผู้บริหารค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนายกรัฐมนตรีแพทองธารและท่านภูมิธรรม ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ และท่านผู้บังคับบัญชาพนา แคล้วปลอดทุกข์ ที่เป็นผู้บังคับบัญชาการสูงสุด ระดับผู้บริหารสามคนนี้ เขาตกลงและคุยกันระดับรัฐเรียบร้อยแล้ว เขาถึงสั่งการลงมา ป้ากับคุณช่อ ใช้สมองนะคะ แล้วก็กลับไปบ้าน กลับไปนั่งคิดค่ะ ถ้าไม่สามารถคิดวิเคราะห์อะไรได้ก็หุบปาก เนาะ แล้วก็ไปคิดกลยุทธ์ค่ะว่าปี 70 เนี่ย จะชนะพรรคแดงยังไง ยากอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ถึง 20 ไหม หรือจะสูญพันธุ์ อันนี้เดานะคะ แต่ส่วนมากเดาถูก 80% ค่ะ